ออมสินมหาเฮง แอปใหม่คู่ใจร้านค้า ใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ช่วยจัดการร้านค้าได้แค่ปลายนิ้ว แจ้งเตือนทุกการรับชำระเงิน ทั้งแบบข้อความและระบบอ่านออกเสียง ปิดยอดขายได้เองในแอป กดปุ๊บโอนปั๊บสะดวกมาก รับเงินง่ายๆ ไม่ต้องรอถึงสิ้นวัน เช็คยอดขายได้ทุกที่ทุกเวลาสะดวกปลอดภัย สมัครใช้งานง่าย ร้านไหนอยากขายปังต้องมีติดร้าน ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ช่องทางการสมัครใช้งานแอปออมสินมหาเฮง ช่องทางการสมัครแอปออมสินมหาเฮง ให้ติดต่อสมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ สำหรับลูกค้านิติบุคคลติดต่อที่ธนาคารออมสินสาขาเจ้าของบัญชีเงินฝากที่ใช้รับเงิน วิธีดาวน์โหลดแอปออมสินมหาเฮงสำหรับมือถือระบบปฏิบัติการ iOS สามารถดาวน์โหลดแอปได้ที่ App Store มือถือระบบปฏิบัติการ Android สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play หรือ Play Store หรือให้ท่านสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้เพื่อดาวน์โหลดแอปออมสินมหาเฮง คุณสมบัติผู้สมัครใช้บริการแอปออมสินมหาเฮง คุณสมบัติของผู้สมัครใช้บริการสำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดา อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สมัครใช้บริการร้านค้าไมโมเพย์มีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกหรือบัญชีกระแสรายวันพิเศษกับธนาคารสำหรับลูกค้านิติบุคคล เป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนการจัดตั้งนิติบุคคลตามกฎหมาย สมัครใช้บริการร้านค้าไมโมเพย์มีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกหรือบัญชีกระแสรายวันพิเศษกับธนาคาร เอกสารที่ใช้ประกอบการสมัครแอปออมสินมหาเฮง เอกสารที่ใช้ประกอบการสมัครแอปออมสินมหาเฮงสำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดา เอกสารประกอบการสมัครได้แก่ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง สมุดบัญชีเงินฝาก สาม รูปถ่ายร้านค้า สี่ แผนที่ตั้งร้านค้าหรือสถานประกอบการสำหรับลูกค้านิติบุคคล เอกสารประกอบการสมัครได้แก่ หนึ่ง เอกสารแสดงตนตามที่กำหนด เช่น หนังสือรับรองจดทะเบียน และบัตรประชาชนของผู้มีอำนาจลงนามที่ระบุในหนังสือรับรองจดทะเบียน สอง รายงานการประชุม สาม สมุดบัญชีเงินฝาก สี่ รูปถ่ายร้านค้า ห้า แผนที่ตั้งร้านค้าหรือสถานประกอบการ การใช้งานแอปออมสินมหาเฮง การใช้งานแอปออมสินมหาเฮง สามารถใช้งานผ่านมือถือแท็บเล็ต รองรับทั้ง Wi-Fi และ สามจี สี่จี ห้าจี รองรับระบบปฏิบัติการ iOS เวอร์ชันสิบสี่ ขึ้นไป และ Android เวอร์ชันแปด ขึ้นไป การเข้าใช้งานแอปออมสินมหาเฮงครั้งแรก การเข้าใช้งานแอปพลิเคชันออมสินมหาเฮงครั้งแรก ให้ท่านกดที่เจ้าของกิจการ ให้ท่านระบุเบอร์มือถือที่สมัครใช้งานแอปออมสินมหาเฮง จากนั้นกดปุ่มยืนยัน ให้ท่านระบุรหัส โอ ที พี ที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส จากนั้นกดปุ่มยืนยัน ตั้งรหัสผ่านเป็นตัวเลขหกหลักสำหรับเข้าใช้งานแอปออมสินมหาเฮง เสร็จแล้วกดปุ่มยืนยัน ใส่รหัสผ่านที่ตั้งอีกครั้งเพื่อยืนยันรหัสผ่าน เสร็จแล้วกดปุ่มยืนยัน เข้าใช้งานแอปออมสินมหาเฮงครั้งแรกสำเร็จ ให้ท่านกดปุ่มเริ่มต้นการใช้งาน ออมสินมหาเฮงแอปใหม่คู่ใจร้านค้า สมัครได้ที่ออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ร้านไหนอยากขายปังต้องมีติดร้าน ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ